อาจสิถามเพิ่น
โอ้ เออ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 
ค่ะ มื้ออื่นจั่งค่อยโทรมาถามก็ได้
เอ้ยแต่อี แต่อีต้นสาธิตเนาะแต่บ่แม่นเบอร์หนูดอกเบอร์นี้นะเอาเบอร์ข้างบ้านมาโทรเบอร์หนูบ่มีตังค์
จ้า บ่อีตนเลาดอกเพราะว่าเลาตายไปแล้วในที่นี้หมายถึงว่าเลาเบิดเวรเบิดกรรมกว่าหมู่เฮาแล้วหมู่เฮายังต่อสู้อยู่
อัน เออแม่นแม่นแม่น
เออผู้เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นเบิดเวรเบิดกรรมแล้วเด้แต่ว่าก็บ่มีผู้อยากตายดอกแต่ว่าในเมื่อเพิ่นมันถึงเวลาเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิเบิดเวรเบิดกรรม
แม่น มีแต่คนคิดฮอดแล้วเด้
อืม
เออ
เจ้าก็คิดฮอดเลาติ
มีแต่คนส่ง
เจ้าก็คิดฮอดเลาติ
คือฮอดคือกันคือฮอดแล้ว
จักแล้วติข้อยว่าเจ้าคิดฮอดเลาก็ติ
เนาะ
ไอ้เว้าหยอกกันซื่อเด้อ
หนูน่ะเบิ่งไลฟ์สดอยู่ซุมื้อเห็นอยู่กินเมียงนั่นเมียงนี่กินเมียงปลาเห็นอยู่ซุมื้อเบิ่งอยู่ซุมื้อก็เลยว่าเออเบอร์ไว้ก่อนนะก็เลยว่าแต่เพิ่นไปจ้างแม่จ้างแม่มาแล้ว
ติ ติเออๆเออ โอ้ติเอาเดี๋ยวจ้ะ
นี่ มีนาเมษานี่ละ
เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนเดี๋ยวถามเพิ่นก่อนบ้านอีหยังล่ะ
จ้าจ้าเพิ่นไปว่างนี่ หน้าตะแบงหน้าตะแบง
นาสะแบง
หน้าตะแบงเออหน้าตะ
นาตะแบงอำเภอ
ตำบลคำปะหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
โอ้ตำบลทับสวายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
ตำบลคำป่าหลาย
โพนคำปลาหลาย
แม่น
อ๋อค่ะ
อยู่นี่นะเป็นไปเอาผัวอยู่ร้อยเอ็ด
ห่วยเจ้าเอิ้นบ่
แม่น
เจ้าได้ผัวละเอ็ดเตี่ย
แม่นโพนทองอยู่โพนทองเป็นครูอยู่โพนทอง
โอ้ยห่าเอ้ยผัวเดียวทางเดียวกันกับข่อยตัวซั่นน่ะ
จะเว้าอันอยู่เมื่อกี้นี่อยู่หน้าเสือกหน้าเสือกอ้าหนูเราไปบ่อยแท้กันยังว่าอยู่
ติเจ้ามาเฮ็ดหยังนะเสือกอ่ะ
เขาก็ไปสงสัยเงินปันผลออกก็ต้องไปเอาอยู่สหกรณ์ผู้แล้วก็มาแวะกินข้าวอยู่แถวนั่นล่ะ
เด้มาร้านข่อยนี่เด้ออีกเดือนหนึงอีกกลางเดือน อีกเดือนกว่าๆข่อยเปิดร้านคือเก่าแล้ว
อยู่ไสบัดนี้
เอาอยู่นั่นล่ะอยู่ครัวเดือนเพ็ญนั่นล่ะ
โอ้
มาแวะกินตำบักหุ่งไก่ย่างลาบก้อยนำข่อยนี่เด้อ
พอดี จ้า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 อีกเดือนหน้าเดือนหื้อก็ได้ไปเอาเงินปันผลเพิ่น
เออเออเออ ติโอ้คือดีแท้มาเฮ็ดอีหยังให้ข่อยเฮ็ดนำในเปียง
อยู่เลย ก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังแหละก็อยู่เฮือนซื่อๆตอนนี้นะเพิ่นติดเตียงตอนนี้เป็นเพิ่นติดเตียงก็อยู่
ไผล่ะเพิ่นติดเตียงอะน่ะผู้ใดล่ะ
แปด ผัวเป็นคนติดเตียง
โอ้แฟนเป็นคนติดเตียง
แม่นหาก็ได้แปดเก้า
อ๋อเอาให้กำลังใจเด้อ
จ้าจะเบิ่งซุมื้อเอาให้เบิ่งซุมื้อเอาให้เพิ่นเบิ่งอันนี้เดือนเพ็ญเด้ออันนี้สาธิตเด้อก็ให้เพิ่นเบิ่ง้
เออ ดี โอ โอ้โอ้โอ้
แหละโทรศัพท์แต่บ่แม่นเบอร์แม่เด้นี่นะ
โอ้ ฮะ
บ่แม่นเบอร์แม่เด้นี่นะแม่น่ะ60แม่เจ้านั่น58แม่นบ่ตอนนี้
จ้า อืม
เขาข่อยละ60แล้วได้กินเงินผู้เฒ่าเดือนสองเดือนแล้ว
โอ้ 60เจ้าก็ต้องเป็นเอื้อยบ่แม่นเป็นแม่อืม
จ้าจ้าจ้า
จ้า
จ้าก็จังว่าเอ้ยถาเบิ่งถาเบิ่งเด้ว่าอันซื้อนะวาสนา
อ๋อ เออ ฮะ
วาสนาลูกนางงามมาแล้วถามหาเฮาเด้อ
เออ หาหมามาไหนเนี่ย เว้าแต่หัว
เอาก็แม่น วาสนาลูกงาม นามสกุลลูกงาม คนมาตะแบงมีแต่นามสกุล
โอ วาสนาลูกงาม
ลูกงาม
เออ ไปฮอดทางผู้นี้ได้กินซอยจุเด้อ
กินซอยจุติ
จ้า มักซอยจุเนาะ
นึกว่าจะกินแกงเหนียวเนาะ
แกงหยังก่อ
แกงเหนียว แกงแมงมะงำแหม แกงฮวกแหม
โอ้ แกงแมงนะฮวก แมงอันนั้นมีเตี่ย
มี มื้อนี้ก็ไปสอนหามา
อู้ ตาอ่อนซ้อนแท้ เออ ข่อยอ่อนซ้อนคือหยังนี่เด้เนี่ย แบบนั้นน่ะ คันมีเอามาฝากแหน่เด้อ
จ้า
ข่อยบ่อยากแกงดอก ข่อยอยากขั่ว อยากถั่ว มันยังแซ่บ อยากหมก หมกขั่วมันยังแซ่บ เออ
โอ้
โอเค ขอบคุณหลายๆ ค่ะ จั่งค่อยพ้อกันเด้อ
แต่เบอร์แม่นั่น เบอร์แม่นั่นจะได้อยู่บ่นี่ พอได้คุยกัน
เนี่ย เบอร์เนี่ย เบอร์เนี่ย
บ่แม่น บ่แม่น เดี๋ยวสิบอกเบอร์ข่อยเด้อ
จ้า
080
080
361
361
3970
อันอีหยังก่อ 361 อีหยังก่อ
3970
3970 จ้า อย่าลืมเบิ่งไลฟ์สดเด้อแม่เด้อ มาไลฟ์ออนไลน์เด้อแม่เด้อ เอื้อยเด้อ คนสวย จังรู้มาใส่หยัง
เบิ่งอยู่
นั่นล่ะ หลานมาให้กำลังใจแน่ ให้กำลังใจแน่ เนี่ยสิเปิดวง
เมียจักคน เขาถามมาว่าพี่สาธิตได้เมียจักคน
โอ้ยเนาะ เหือ ลาวก็มีเมียแต่ละคนนั่นล่ะ ลาวบ่มีหลายดอก
ลาวมีลูกนำกันนั่นหกคนน่ะ เมียลาวไปไสคนนั้นน่ะ เขาอยากฮู้
คนใด
อันที่ลาวได้ลูกนำกันน่ะแหม
โอ้ย เมียผู้แรกที่ลาวมีเมียลูกนำกันนั่นน่ะ มีลูกสามคน ผู้ที่สองมีลูกสองคน ผู้ที่สามมีลูกคนหนึ่ง ผู้ที่สี่บ่มีลูกนำกัน อยากได้อยากฮู้เรื่องหยังอีก ถามข้อย
แล้วเขาอยากฮู้ส่ำนี้เขา
เออ ลาวมีแต่ละคนนั่นล่ะ แต่ว่ามันหลายคน ธรรมดา คนเฮาเหงามากก็อยากมีคู่ชีวิตเป็นของธรรมดา
แม่นๆ
มันบ่แปลกดอก ก็คือเฮาคือเขานั่นล่ะ
แม่นๆ
เออ เออ
ก็หมู่เนาะ โอ้ย อยากฮู้เด้ เขาเจ้าว่าลูกเขาเจ้าคือ บัดนี้นะลูกชายลาวไปแทนพ่อลาวติ
มันบ่มีผู้ใดแทนกันได้ดอก แล้วแต่เขาร้องไปก็ถืกใจหมู่เจ้า เขาดังก็ถือว่าเขาแทน ถือว่าเขาได้สายเลือดพ่อ เออ อยากฮู้เรื่องหยังอีก
จำได้แล้ว
<laughs>
080 080 361 3970
เออ อยากฮู้เรื่องหยังอีกจั่งโทรมาถามเด้อ
วาสนาลูกงาม
<laughs> โอเค
จ้า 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 โอเค
จ้า ข้องใจหยังโทรมาถามอีกโลด ข่อยอันใดข่อยตอบได้ข่อยก็สิตอบ
ตอนนี้คนเบิ่งไลฟ์สดเจ้ากินปิ้งปลาอยู่นี่นะ
ติ <laughs> โอเค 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 ขอบคุณค่ะ ฮะ หยังก่อ
จ้าจ้า จ้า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 
จ้า วาสนารูปงาม
ค่ะค่ะ ดีฟังเด้อ ดีฟังเด้อ
เออ
ฟังเด้อ ฟังเสียงเจ้าเด้อค่ะ
<laughs>